สระผมลูกน้อยถูกวิธี ชวนคุณแม่มาเรียนรู้ขั้นตอนการสระผมลูกน้อย โดยเริ่มจากเตรียมอุปกรณ์ ห่อตัวลูกด้วยผ้าขนหนูให้กระชับ แล้วใช้สำลีชุบน้ำสุกอุ่น เช็ดใบหน้าและดวงตาลูกให้สะอาด ประคองศีรษะลูก หนีบลำตัวลูกไว้ข้างเอว ใช้นิ้วมือพับใบหูลูกไว้ทั้งสองข้างเพื่อป้องกันน้ำเข้าหู ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบีบให้หมาด หรือจะวักน้ำล้างก็ได้ จากนั้นจึงลูบน้ำให้ทั่วศีรษะ โดยใช้ปลายนิ้วนวดศีรษะเบาๆ บีบหรือกดแชมพูพอประมาณ ใช้ปลายนิ้วลูบและนวดให้ทั่วศีรษะเบาๆ จากนั้นวักน้ำล้าง หรือจะใช้ฟองน้ำล้างแชมพูออกให้สะอาดทั้งศีรษะ แล้วเช็ดศีรษะลูกน้อยให้แห้ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ